คะ
สำหรับศิลปินหนุ่มนะครับอารมณ์ดีเขาบอกว่าเป็นเจ้าชายแห่งรอยยิ้ม อันนี้ได้ฉายามาจากญี่ปุ่นเลย
อา พี่ไอซ์ ศรัณยูแน่ ๆเลยอืม
ถูกต้องครับล่าสุดนะครับออกมาอัปเดตนะครับถึงงานเพลงแต่บอกว่าช่วงนี้รู้สึกอิ่มตัวแล้ว อาจจะต้องเว้นวรรคงานเพลงนะครับให้แฟนๆต้องรอไปสักหนึ่งปี
อา โอ๊ยนนานไปนะ
รวมถึงอัปเดตเอออาการบาดเจ็บนะครับของน้องคนสนิทนะครับอย่างเป๊กผลิตโชคให้ได้ฟังกันด้วยครับ
ก็ปากมันเลยโทรบอกคิดถึงกัน เธอเธอก็คิดถึงฉัน ช่วยให้รู้บ้าง
ก็คงจะว่างตามเพลงที่ร้องเนี่ยแหละนะครับ เพราะว่าเล่นจะขอออกมาเบรกงานเพลงตั้งหนึ่งปีนะครับสำหรับศิลปินหนุ่มขาแดนซ์อย่างไอซ์
อืม ค่ะ
ศรัณยูนั่นเองครับในงานโชว์ตัวนะครับ Thai Chinese Festival สองพันสิบห้า พร้อมกับออกมาชี้แจงถึงกรณีที่เจ้าตัวเนี่ยขอหยุดทำซิงเกิลใหม่ด้วยเหตุผลที่ว่า มันก็ร้องเพลงมาหลายปีแล้วอาจจะถึงจุดอิ่มตัวนะครับอาจจะยังไม่มีไอเดียหรือว่า
อืม ค่ะ
อยากจะร้องอะไรใหม่ๆออกมา
อืมขอพักก่อน
ก็เลยขอพักไปก่อนนะครับแต่ว่าไม่ได้พักแบบถาวรนะส่วนเรื่องสัญญากับทางแกรมมี่ก็ยอมรับเหมือนกันนะครับว่าหมดแล้วจริงๆตอนนี้เนี่ยที่มีเพียง
อืม
สัญญาใจที่อยู่ด้วยกันเท่านั้นนะครับและก็ยืนยันว่าไม่คิดจะย้ายค่ายอย่างแน่นอนก่อนจะขอใช้โอกาสนี้นะครับอัปเดตอาการของน้องรักอย่างหนุ่มเป๊กผลิตโชคนะครับที่เพิ่งประสบอุบัติเหตุเจ็ตสกีเจ็ตสกีคว่ำที่หัวหิน
อา ค่ะ อืม อืม
ก็เห็นบอกว่าอาจจะมีบาดแผลที่ใบหน้า
อืมอุ๊ยค่ะ
เหมือนกันแต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับก็เชื่อว่าน้องชายในกระดูกแข็งพอสมควรนะครับก็หายห่วงกันได้ไปฟังเสียงไอซ์
อา อืม
ศรัณยูครับ
ทราบแล้วครับ ก็จะบอกว่าเป๊กมันกระดูกแข็งมากเลยครับผม เพราะว่า รู้จักกับเป๊กมาเนี่ยนะครับ เป๊กเอ่อ มอเตอร์ไซค์คว่ำก็แล้วนะครับ จักรยานล้มมันก็ล้มมาแล้วนะครับ โทรไปสอบถามแม่ติ่งและแม่เป๊กว่าโอเคตอนตอนนี้โอเคแล้ว แต่ว่าก็เอ่ออาจจะมีแผลอะไรที่จะต้องแบบรักษาอะไรกันไป ก็ขอน้องหายคือวันหนึ่งที่เราทำเพลงเดี่ยวจนถึงจุดหนึ่งเรารู้สึกว่าเราอิ่มใจกับมัน เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราพักก่อนไม่ใช่หยุดไปเลย อนาคตถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเค เราอาจจะกลับมาทำอีก มันเกิดขึ้นกับทุกคน แล้วก็ไอก็ไม่ได้หายไปไหน เพราะว่าก็ยังมีโปรเจกต์พิเศษที่ทางผู้หลักผู้ใหญ่ไว้ใจเราให้ทำอยู่ดี ไม่หรอกครับ เพราะว่าโอ้โหอยู่แกรมมี่มา สิบสอง ปี เพลงอยู่ที่นี่มาโหน่าจะไม่ต่ำกว่า ยี่สิบสามสิบ เพลงอะอยู่ดีเดินออกไปก็เหมือนโยนเพลงลงแม่น้ำไม่ได้
อา ก็ไม่ต้องเสียใจกันไป